นัทปิ่นโต Channel
สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเรา 4 คนอีกแล้วในเกม White Noise 2 ครับผม
เย้
เย้
สงสารจริงๆเลยเจ้าพวกมนุษย์ทั้ง
เออ
เป็น
หลาย
ที่มาเป็น
<laughs> วันนี้ข้าจะเป็นผีบ้างละหลัง
โหดร้ายอ่อนอ่อนพ่อ
จากคลิปที่แล้วเนี่ยได้แสดงความสามารถของการเป็นมนุษย์ไปแล้ว ปรากฏว่ามันไม่
เป็นยังไงบ้าง
work กับเรานะครับ
ไม่ work
เวียนเทียนกันเลยทีเดียว
ถ้างั้นวันนี้เราจะเป็นผีให้ดู แถมมนุษย์มีแค่3 คนซะด้วย
โอ้ไงก็รอด
จะกินอิ่มหรือเปล่านะ
แยกไปเลย
มาอย่างเร็วเลยหน้าตาอย่างอุบาท
แยกย้ายกัน
คือหนังปากมึงจะถกขึ้นไปถึงขนาดนั้นแล้วก็
<laughs> เนเมซิส
ผมรอ player ที่จะเข้าให้ผมกิน พี่จะไม่พูดอะไรมากนะครับ พี่จะไปเงียบๆ
ไม่เอาสิไม่เอาไม่เอา
พี่จะปิดไมค์
ไม่เอาดีพี่
โอ้
ไม่เอาดิพี่ไม่เอา
มีบอกใบ้หน่อยก็ดีอะไรอย่างนี้
skill ผีแม่งเยอะมาก
โอ้ย
เดี๋ยวนะ เหมือนมันจะมีวอร์ดอยู่แล้วนั่นเหรออ๋อ
ผมกด R แล้วนะพี่อ้าวมีคนกดแล้วไปทางนี้
summon กันเลยวะ
มันไม่มีอ่ะของพี่มันเป็นธรรมดา
คือเป็นผีเนี่ย มันจะมีจุดให้สร้างไอดอลโดยเฉพาะ
มีเสียงเทปอะ อยู่ทางขวาอ้าวตัน
เรากด R เพื่อหาเหยื่อนี่เอง
มีเสียงจีจี
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นี่ไง
เจอละเจอละเจอละ
เจอเร็วไปเปล่า เฮ้ย รีบเหรอวะ
<laughs>
ถ้ารีบก็
เฮ้ยแล้ว
นั่นใครเนี่ย
อุ๊ย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไรล่ะ
อะไร
เฮ้ยอะไร
อะไรข้างหลังข้างหลังเฮ้ยข้างหลัง รีบเดิน เดินมา
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
ใจเย็นๆนะ
อย่าให้
โอ้โห โอ้โหโอ้โห ถอยถอย
เปิดวอร์ดอีกสักหน่อย เอ๊ะ ดูเหมือนตอนนั้นจะมีเรื่องรีบไปดีกว่า
ไม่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 รอด้วยรอเขาด้วย
วับ ไป
บ๊ายบาย
แถวนี้สินะ เจ้าพวกมนุษย์
เฮ้ย ทำไมของมิวมันขึ้นแบบบูบวาบบูบวาบอ่ะ
เทปอยู่ทางซ้ายมือ
จริงหรือเปล่านะ
ไม่ใช่มันหลอก
เราได้กลิ่นมนุษย์
โอ้ย
โอ้เดิน
ไม่ใช่แล้วแหละ
มันหลอกมันหลอก
เดินเลาะไปเลาะไป
โอ้แดงแป๊ดเลยนี่นา ฮัลโหล หัวใจมันเต้นตึกตัก อยากบอกรักเธอขึ้นมา
ไม่เอา
หัวใจนะมันเต้นตึกตัก
ตัน
งั้นเดี๋ยวเราไปหาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เอา
รอยเท้านั่น
เจ้าได้แต่ใดมา
ตรงนี้มีถ่านไฟฉาย
อือ
ได้แต่ใดมานะ ได้แต่ใดมานะ
เฮ้ยอ้าว
ได้แต่ใดมา
ทำไมเหลืออยู่คนเดียว
โอ้ยสองยูสองยูสองยู
สูตรอย่างนี้ต้องสูตร
สองยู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 
คอสูตรคอดม
เออ เออ เลือด
เป็นไงบ้างอ่ะ
ข้าจะตามเจ้าไปให้ถึงที่จุด
ไม่เป็นไรพี่ผมเจอ painkiller ตรงนี้ เอาไว้ใช้
เที่ยวไปฉายก่อน
โอเคครับเราบอกว่าเรารีบย้ายจุดไปที่อื่นดีกว่า
ไปด้วยเด
เออไม่พี่นาเข้าบอร์ด
ไม่ โอ๊ย
ทำไมเขาอยู่คนเดียว
อะไร
ไม่ได้ยินเสียงพี่นัท
ทำไมเขาอยู่คนเดียว
พี่มาร์ท พี่มาร์ทผมอยู่นี่
อย่าตะโกน
นั่นไงเจ้าพวกมนุษย์
เฮ้ย
<laughs>
เจอพี่มาละ
เจอแล้ว
อย่าตะโกนอย่าตะโกน
ไปเลย
จะบอกว่าหลงไปไกลมาก
ครับ
แถวนี้สินะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่มาข้างหลัง
ทำเป็นกรีดการ์ด
โอ้พี่นัทมาเล่นไหม
เสียงมันอยู่แถวๆเนี้ย
นี่ไงรอยเท้าของพวกเจ้า
อุ้ย
โอ้ยแจมแจม
มันโดนติดไฟอ่ะ
เตียวเตียว
เฮ้ย
โอ้แล้วไปอยู่ตรงนั้นแล้วพี่ขึ้นยังไง
น้องมาร์ท อูมามิ อ๋อนี่คือ skill jam ไฟดับนี่เอง เข้าใจละ
โอ้โหแล้วเขาสนุกอยู่คนเดียวด้วยนะประเด็นมันอยู่ตรงนั้น
เมื่อกี้ส่องไฟให้พี่มาร์ท
รอยเท้าไปนะ
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะเฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
รอยเท้าของเธอ เฮ้ยเอ้ยแม่งเอ้ยไม่ถึง หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ก่อนเดี๋ยวพี่มาใหม่
โอ้ย ทำไมต้องหนีด้วยอ่ะมันเจ็บด้วยเหรอพี่
มันบอกว่าอยู่ทางห้องเนี้ย
ห้องไหนอ่ะ
ตะวันออกเฉียงเหนือนิดหน่อยแต่มันตันนะทางไหน
ใช่หรือเปล่านะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีถ่านไฟฉายข้างหน้า
แบตเตอรี่ อ๋อ
เอาเลยพี่
ผ่านไปจ่าย
พี่มาร์ทนำทางเลยครับ
ถ่านไฟฉายหรอ
อ่ะพี่นำพี่นำพี่นำ เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าเว้ย
ทำไม ตึงไปหมดแล้วหน้า
หน้าตึงใช่ไหม
เออวิ่งเลยครับสับตีนแตก
อยู่ห้องไหนอ่ะ
เขาไม่กล้าเข้ามาหรอก
ทำไมจะไม่กล้าล่ะจ๊ะเด็กๆ
หายไปแล้ว
เฮ้ยทำไมระทึกจัง
กด R กด R อยู่ทางนี้พี่
เหมือนเราวนกลับมาที่เดิมอะเนี่ย
มีถ่านไฟฉายตรงนี้เอ้ยมี CMC
อ๋อ เจมซีทำให้มองเห็นผีได้พี่เฮ้ยเฮ้ย
พี่มาเก็บเลย เฮ้ย
ความสนุกกับมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเว้ย
เจมซีอยู่ไหนอะ มีคนเก็บหรือยังครับ
เก็บแล้วครับ
มี painkiller ด้วยตรงนี้
ไหน painkiller อยู่ไหนเหรอเอ้ยกูจะแดกขอแดกหน่อย
ไม่
อุ้ย
ขอกินหน่อยค่ะ หน่อยเนี่ย รีบไปเลย
อุ้ย นั่นไงมันวางตัวเหยื่อล่อ โอ๊ย
ผมติดไฟฉาย
ปิ้วปิ้ว
ทำไมไม่มีใครช่วย
ยอมเป็นเหยื่อของพี่ซะ
ผมส่องไฟฉายอยู่
น้อง ขัดจังหวะจริงๆเลย
เออ แล้วพี่มาดไปไหนอะ
พี่มิวเนี่ยผมวาง painkiller ไปตรงนี้พี่เก็บได้ปะผมไม่รู้ใช่ยังไง
เข้าใจความเป็นผีเลย
เนี่ยเห็นไหมพี่
ได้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 
ได้ยินเสียงเทปอยู่แถวเนี้ย
ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง
เสียงอะไรนะ
เฮ้ยมิวใช้ painkiller ไม่ได้อ่ะขอ
บอม
อุ้ยพี่
ใช้ไม่ได้หรอกจ้าอีหนู
ไม่เอา
เฮ้ยขัดจังหวะอีกแล้ว
ส่องอยู่ส่องอยู่
มิวใช้ไม่ได้อ่ะมิวกดทีใช้ไม่ได้เอากดได้แล้ว
ผมว่าเรารีบไปจากที่ตรงนี้ดีกว่าพี่
เฮ้ยอยู่ด้วยกันเดอยู่ด้วยกันก่อนเด
เอามิวไปแล้วมิวไม่
โอ้ยไฟฉายก็มองไม่เห็น
เฮ้ยหาเทปได้เยอะนี่หว่า
เอาเราไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
นั่นดิ กรีดดีไหมพี่
ไม่เอา
อุ้ยเจอ
จะกรีดก็ได้นะแล้วแต่
จากเมื่อกี้ตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายไง
ใช่ ตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนแน่ๆงานนี้
ไม่เห็นแกเลยอ่ะ
กินหน่อย
นี่ไง
เหยื่อคนเดียวที่อยู่คนเดียวแบบเนี้ย
ยังไม่เห็นแก อ่ะ เออทำไมไม่อยู่เลย
ต้องเป็นอาหารให้ข้าว่ะ
เดี๋ยวช่วยหาเทปตรงที่เจอ
เข้าใจความสะใจของผีแล้วไอ้เหี้ยมันสัตว์ <laughs> ตาหน้ากูได้รับกรรมแน่นอน แต่ตานี้ขอสนุกให้เต็มที่ก่อน
ตาหน้ามันจะฆ่าพี่
เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ยแถวนี้แถวพี่มาร์คเหมือนจะมีเสียง
ดับไฟก่อน
อุ้ยตกใจ
ทำไมเป็นคนขวัญอ่อนอย่างนั้นล่ะครับ แม่เหมือนไอ้ซัมมอนก็มันก็ต้องแบบไปเติมบ่อยๆนะเพราะมันจะหายไปตลอด อุตส่าห์ ฉันกำลังไปหาพวกแกอีกครั้ง
แล้วมิวอยู่คนเดียวอ่ะ ผีสักตัวยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ไอ้ ยา <laughs> รู้ใช่ไหมว่าจะเจออะไร
รู้
ได้ยินเสียงซ่าๆเปล่า ไอเทมป่ะนะ
ไม่น่าใช่อ่ะ โอ้ยอันเนี้ยได้ยิน
โดนหลอกเฮ้ยเอ้ยเอ้ยจะแดกขอแดกหน่อย สมาร์ตี้
โอ้โหไม่
ลาก่อน
เดี๋ยวพี่มิวคนเดียวแล้วแหละ
น้องมิว เหยื่อคนสุดท้ายของพี่
ไม่เอาพี่นัทไม่เอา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 
I'm coming โอ้คือ skill ผีแม่งมีแบบสร้างเสียงหลอกปิดไฟ
มีเทปอยู่ตรงนี้อะแต่ไม่รู้จะออกยังไงอะ กด Q เหรอกด G ดิ ทางนี้
อยู่ไหนจ๊ะ
ทางนี้เลยพี่
ไม่ยอดยาหย
พี่มิวเลี้ยีวกลับหลังพี่มิวกลับหลัง กลับหลังมาอ้าวพี่มิวไปแล้วอะ
กับหลังไหนวะ
ทางนี้พี่เดินออกมาทางนี้ทางนี้เออตามผมมา
เฮ้ยไม่ต้อง
ทางไหนอะพี่ไม่เห็นแก
ไปไม่ต้องไป
ตามผมอ้าวพี่ไม่เห็นผมเหรอ
เฉย
ไม่เห็น
เดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายพี่
โอ้ตรงนี้มีเทป
ตรงไหนหรอ
พี่มิวไม่เห็นผมจริงเหรอเนี่ยอ๋อพี่มาร์ทนี่หว่า
ไม่เห็น
บอกเราด้วยเดเราอยากไปด้วยอ่ะ
มีเทปด้วยตรงนี้
พี่ไม่เห็นแก
อะไรคะ
เออเออ
ดับไฟไหมล่ะพวกเรา ปัง เอ้ยอะไรเนี่ย ยอมเป็นของพี่
<gasps>
นี่ดีเนี่ย
โคตรตึงลูกตา
ไอ้เหี้ยเป็นผีโคตรมัน
โอ้
แล้วคือเป็นผีคือเป็นใครเป็นผีมันไม่อยู่กับเราอะ
ผีแม่งวาร์ปได้แม่งแบบโอ้โหทุกอย่างอ่ะ
โอ้โหดูผีเดิน
เอาตายจริงๆอ่ะ
โอ้โห
ดูเดินตามอะ แล้วพี่มาร์ทไปไหนเนี่ย
คือมันไปเปิดวอร์ดเว้ย มันจะเป็นเงาเขียวๆแล้วก็ไปกดคลิกซ้ายเปิด
หาย
เฮ้ยรอบนี้พวกแกเดินไกลนะเดินเยอะนะ เอาจริง
อาจจะกลัวผีเกินไปหรือเปล่า
คือแยกกันเดินไงก็เลยเดินเยอะ
ดูพี่มิวกับผมดิ
เนี่ย
ดูการไล่ล่า
ดูพี่มาร์ทดิพี่มาร์ทไปไหน ไม่อยู่กับ
ทั่วแมปมาก ไปไกลมากจริง
อ๋อไปยึดบอร์ดคืนเหรอไม่ผิด
อะไรเส้นอะไปทำลายวอร์ด
นั่นแหละแล้วก็ไปหาน้องมิวบรัม
แล้วคือ
แล้วอยู่
เดี๋ยว
คน
ผมอะ
คนละมุมเลย
ผมนึกว่าพี่มาร์ทอะเป็นพี่มิว
ผี
อ่ะพี่ย้ายไปเป็นคนให้
มา
ใครอยากจะเล่นผีก็เชิญครับ select character ได้เลย
พี่ นัทสินะ
พี่มิวต้องล้างแค้น
มิวเป็นผีเหรอคิดว่าจะทำพี่ได้จริงๆเหรอ
อย่าขิงอย่าขิง อย่าขิง
พร้อมแล้วครับพร้อมจะให้น้องมิวล่าพี่แล้วเมื่อกี้พี่บอกเลยพี่มีความสุขมากๆตลอดเวลาที่เล่นเกมนี้มาช่วยทำให้มันสาสมกับที่พี่ทำกับหนูหน่อยนะน้องมิว โอ้เหี้ย
ไอ้ที่พี่ทำนี่พี่ทำหรือโอ้โห
หน้ามัน หน้าหวาดกลัวสุด
คือพี่
แผนของเราเป็นยังไงครับหัวหน้าทีม
ๆแผนของเราน่ะเหรอ ทำให้เร็วที่สุด
ตัวใครตัวมัน
ไม่ไม่เราต้องทำให้เร็วที่สุดเจอผีก็วิ่งก่อน
<laughs> ไม่ดีมั้งพี่ ผมกด R ก่อนเลย
มา ใครกด
ผมกดทางนี้
นำไป ชิบหายไปไหนแล้ววะ
ทางนี้ครับ
นำเลยนำเลยเปิดไฟคนหน้าสุดคนเดียวพอ ได้ยินเสียงแป๊บนึงทางขวาเนี่ย
ได้ยินเสียงทางซ้ายอ่ะขวาเหรอ นี่ไง
มันซ่าๆอยู่แถวเนี้ย
คือที่มันเห็นรอยเท้าเนี่ยเป็นเพราะเราวิ่งเหรอพี่
ได้แล้ว พี่กดต่อนะ
แบบ นี่ไงถ่านไฟฉายจำไว้นะ
เก็บเลยก็ได้นะ เราคงไม่กลับมาแล้วล่ะ
เก็บเลยเหรอผม ฮะจริงดิ
พี่กด R แล้วมันเสือกไป2อันเดิมอ่ะ ตามมานี้เร็ว ใครกด R อีกป่ะ มาร์ทป่ะ
มา
มาร์ทกดเลย
ตรงไปทั้งตรงไปพี่
นำไปเลย เปิดไฟคนเดียวพอนะ
อุ้ยผี
ไอ้เหี้ย
อุ้ยผี
ไอ้เหี้ย
วิ่งดิวิ่ง
ส่องอยู่ส่องอยู่
โอ้ยส่องหน่อยหันหลังมามาหันมาส่องก่อน
ส่องแล้วครับ ผีไปแล้วผีไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
อีนี่
<laughs>
เป็นเพราะเราวิ่งป่า
มา นั่นไงนั่นไงแดงแดง เออ ใครต่อ
ข้ามสะพานข้ามสะพาน
ผม ทางนี้ครับเหลืองแป๊ดเลย
เบนซ์อยู่ไหนวะ
ทางนี้ทางนี้พี่ข้างหลังพี่อะ
นำไป วิ่ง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 เร็ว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 
แต่มันเหลืองเหลืองนะ
ไม่เป็นไรไปก่อนไปดูก่อน ก่อนที่มันจะมาอีก อีผีบ้านั่น
ได้ยินเสียงแล้วใช่ป่ะพี่
ได้ยิน เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ข้างในอ่ะ
หาทางเข้าอ้อมอ้อม
เจอแล้วเจอแล้วพี่เอง
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยตกใจ
สวยงาม เชี่ยอย่าเฮ้ยอย่างนี้ดิ
ขอโทษพี่เสียงมันตอนเก็บเสียงอะมันบิวมากเลย
<laughs> ไปต่อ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  มาแล้ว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 แน่ๆโยนก่อนเลย ปิดไฟปิดไฟพวกเราปิดไฟ
มองไม่เห็นเลยพี่
มองพวกเดียวกันก็ไม่เห็น
ไม่เป็นไร มาทางนี้มาที่ไฟพี่นี่ ข้างหลัง เฮ้ยเฮียมันดับไฟเราอ่ะนี่วิ่งวิ่งแตกแตกแตก
เฮ้ย ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
มาตรงหลอดไฟนี่มาตรงหลอดไฟเร็ว สว่างสว่างเนี่ยโอ้โหย
โอ้โห
ไปซะไอผีร้าย ยุ่งกับพวกพ้องของข้า
ต่อไปตาใครกด R ฮะผมก็กดได้นะ
กดเลย
ทางนี้พี่
ไปเปิดไฟดวงเดียวพอ save ไฟไว้
มีถ่านไฟฉายสองก้อน
เก็บโรดเก็บโรดพี่ยังเยอะอยู่
ผมก็ยังเยอะ70% 80%
ยังเต็มอยู่
ไม่เก็บนะ
เอาเก็บเลย
แป๊บนึงนะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเชี่ยมาแล้ว
เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง
โยนเลยโยนโยนนี่โยน ไม่ไกลไม่ไกลแน่อีนี่มันร้ายมากต้องระวังมันให้ดี พวกเราต้องมุ่งหน้าต่อครับอย่าหยุด เฮ้ยอย่าทิ้งพี่ไว้คนเดียว
ไปเลยพี่เฮ้ย
กูกลัว
ผมว่ามันอยู่ทางเนี้ยแหละ
เอาเดเอาเดพี่กดได้แป๊บนึง ทางนี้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 เฮ้ยเฮ้ย มีตุ๊กตาบูดูอ่ะคืออะไรวะ
เฮ้ย ข้างหลัง
ตรงนี้มีเสียงออกแก๊กออกแก๊ก
มี CMC ด้วยใช้เลย
มีวิทยุ
พี่ใช้ตุ๊กตาบูดูแป๊บ มาแล้วดิมาแล้วดิ
อีกทีใครเฮ้ยมาแล้วข้างหลัง
นี่ เจอตุ๊กตาวูดูกูหน่อย เป็นยังไงล่ะอีผีร้าย โอ้ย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 
โอ้ยทำไมร่างมันไม่สลายสักที
มันมาอยู่มันยังมาอยู่พี่
เจอเทปแล้ว
มาแล้ว เย้
พวกเราไปก่อนเร็ว
โอ้ยตุ๊กตาวูดูนี่ ช่วยอะไรศาลพระภูมิเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ไปอยู่ใกล้แล้ว
ตรงนี้มีไฟฉายตรงนี้มีไฟฉายเพิ่ม
เอาไปก่อนเลยครับ
ใครกด R ได้อีก
มาร์ท
ผม
ไปเลยนำเลย
พี่มาร์คก่อนก็ได้ครับ
นำเลยนำเลยเร็ว นั่นคืออะไรอ่ะ <laughs> เล่นอะไรวะ
อ๋อกดอะไรวะกดผิด
กด R เร็ว
กด R แล้วพี่ทางนี้
ตรงไหนต่อตรงไหนต่อ
อุ้ยติด
อีผีนั่นมันร้ายก็จริงแต่มันหยุดพวกเราไม่ได้หรอกเว้ย
อัดเทปอยู่ค่ะ
<laughs> ผีวีนผีวีน
อัดเทปอยู่ค่ะ
พี่ได้ยินเสียงกระดิ่ง
แป๊บนึง
เฮ้ย
เสียใจด้วยนะผีมิว
เพน
เก็บเลยเก็บเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ทางไหนอะไรอะไร
ช่วยด้วย แม่ง เย้ย
โอ้ เขามี เขาเรียกว่าไงนะ
สุดเสียงค่ะ
แผนการ
เฮ้ยเทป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 
แดงแป๊ดเลยเทป
เอาสิ ทำได้ก็ทำเว้ย กูจะเก็บเทปไปเรื่อยๆ
ขอโทษเมื่อกี้เข้าใช่ไหมขอโทษ
มาอีกแล้วใกล้มากเลยอ่ะ
อะไรใกล้อะพี่
ผมยังกดผมยังไม่ได้ใช้ R เลยนะ
ใช้เลยใช้เลย
อุ้ยขวาแดง ขวาทางนี้เหลืองละ
ขวาแดงเสียงเหมือนวอร์ด
อุ้ยเหมือนวอร์ดพี่ฟ้าฟ้าใช่ปะข้างหน้าเนี่ย เฮ้ย
ใช่ใช่วอร์ด
เฮ้ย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  ทุกคนเปลี่ยนทางเหอะเปลี่ยนทางเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
พี่ตรงนี้มันรัวนะ
มาทางนี้มาทางนี้ ใครโยนคิวได้โยนไปข้างหน้าหน่อย พี่จะกด R นะ ไอ้เหี้ย
เห็นไหมพี่
โอ๊ย
ระวังพี่
ยิงแม่งเลยมันทำอะไรไม่ได้หรอกเว้ยผีร้าย
ไป
ตายซะ เฮ้ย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 เอ้
อะไรขึ้นอ่ะ
ย
ว้ามาทางนี้เหรอ ลองดู
มันมี skill อ่ะ มัน skill ควบคุมสมองแล้วอ่ะ
เขาเล่นแบบมีชั้นเชิง
แล้วมันล็อกเป้ามาที่พี่ไงอีเนี่ย
<laughs>
อีผีร้ายจอกูดำเลย
มันส่งยาให้กันได้ไหมเนี่ย
โยนลงพื้นได้มั้งใครก็ได้กด R หน่อยเร็ว
กด
อยู่ทางซ้ายพี่แดงเลย ขอเก็บแบตเตอรี่ก่อน
ทุกคนกลับรวมตัวก่อนครับเร็ว
ทางนี้นะ
ตามไอ้ดำไปตามไอ้ดำไป
มันชี้ไปตรงไอ้ฟ้าฟ้าเนี่ยเห็นป่ะพี่
นี่เหรอ
ตรงฟ้าฟ้าข้างหน้า
พี่มองไม่เห็นพี่เห็นขาวดำอะ
เดี๋ยวผมโยนไปเนี่ย
<laughs> มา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  อ้อมภูเขาไปใช่ป่ะ
ใช่ฮะ มาทางนี้ก็ได้นะจริงๆเอ้าไปไม่ได้นี่หว่า
เฮ้ยเบนซ์อย่าหลุดเร็ว
กำลังไปฮะ
มันไปไม่ได้เด้ไปไงวะ
สนุกดู สนุกดู
ก็มาแดงไปทางนั้นจริงๆนะจ๊ะ
บอดเปล่า นี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้ว
ลองกด R อีกดิ
พี่กดเอง1 2 3ปึ๊บ
เฮ้ยพี่เจอทางอ้อมแล้วเหรอ
มันแดงแป๊ดเลยนะเว้ยแต่มันหลอกปะวะ
เออนั่นดิ
เราไปที่อื่นดีกว่ากูต้องการเลือด
อย่างถ้าเราวิ่งมีผีมันตามรอยเท้าได้พี่หรือไม่วิ่งก็ตามได้
ข้างหน้ามีวอร์ด no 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 no
No no no อุ้ย
โอ้ยโอ้ยดับไฟกูด้วยมันแดกกูแน่นอนงานนี้
โอ้โห โดน
ช่วยก่อนเร็ว อีผีร้าย ขำใหญ่นะ
หัวเราะ
ความสุขสินะ
กด R แป๊บ อ๋อมันแดงบอดนะพี่
ใช่มันแดงวอร์ด
ไปทางอื่นเถอะไม่งั้นเราก็จะหาไม่เจอ
ไปไปไปอย่าเข้าใกล้มันเจ็บ
ไปทางไหนดีพี่
เข้าใกล้มันแล้วมันเห็นด้วยนะเว้ยมันจะกระพริบขึ้นมาสีฟ้า
อ้าว
อืม
หาย
เฮ้ยอยู่นี่เฮ้ยผีมาข้างหลังมาร์ทมาร์ทมาร์ทหันหลังส่องเร็ว
ไหนพี่
มาร์ท แน่มาแน่ๆเชี่ย เสียงซ่าซ่า ของปลอมอ่ะดีคอยเหยื่อล่อ เฮ้ย นั่นใช่เม็ดคิดหรือเปล่า ไม่ใช่
ผมเก็บถ่านไฟฉายโอ้พี่ตรงนี้มีโทเทมพี่
เก็บเลยเก็บเลยใช้เลยปักเลยไวๆเลย มันมาแน่อีมาแล้วเนี่ยอีผีร้ายเนี่ย สาดไฟเข้าไปเร็ว เข้าใกล้เราไม่ได้หรอก โอ้ยช่วยสาดหน่อยช่วยสาดหน่อย
ตาอยู่พี่
เก็บโทเทมแล้วปักทีใครก็ได้
ปักแล้ว นี่ใช่
อ๋อนี่ไง
หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
ปักไหมเนี่ย
นี่ไง painkiller
อืม
โอเค
อืม
มันก็ยังคงแดงบอดอยู่อ่ะต้องไปให้ไกลกว่านี้
โอเคไปที่อื่น
อืม
แบตจะหมดว่ะพี่
ตามพี่มา
เฮ้ยผี ผี
เฮ้ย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 โอ้โหไกลด้วย
ขอบีบคอหน่อยจ้า
ตายป่ะนั่นน่ะ
โอ้
ทันปะวะ
น่าจะทันนิดหน่อยทันพี่ เหลืออีกประมาณ10%ตาย
มานี่เร็วมานี่เร็วๆเลย
ตายแล้วจ้ะ
อืม มีความสุขจัง
ผีร้าย
เหลืออีก3 อันเอง
เหลือแค่3 ม้วนเอง
โอ้ยถ่านหมดแล้วพี่
ตามพี่มาตามพี่มา พี่ว่าแถวนี้มีว่ะ
อืม
อ๋อเจอแล้วเจอถ่านเอาไม่ใช่ถ่าน
ได้ยินเสียงคน
กด R แล้วไอ้เหี้ยวอร์ดีกอะข้างหน้า
อันเดิมบอก
อืม มีความสุขมากเลย
ย้อนกลับไปทางเก่าก็ไม่รู้อีกทางเก่าไปทางไหน
มานี่ดิ ไฟฉายมัด
วิ่งได้วิ่งเถอะใกล้ๆบอด
เร็วเก็บเร็ว แถวนี้เราเคยมาปะ
ไม่แน่ใจพี่ มันมีเรือนกระจกคุ้นๆนะ
โอ้ เคย
เฮ้ย ไอ้ผีร้าย อีผีโรคจิต เจอปะ เบน
เจอแต่ถ่านไฟฉาย
ตรงนี้มีของ
MC
ทางนี้พี่แดงเลยข้างหน้าผมเนี่ย
ไปเลย มาร์ทผี เบนกลับมาเบนรวมตัวก่อนแป๊บนึง ผมกันไว้ก่อนพี่ขอปัก CMC แป๊บ
เดี๋ยวนะพี่อยู่ข้างในใช่ไหม
พี่อยู่นี่
เห็นแล้วครับ
นั่นน่ะผีเห็นปะ เขียวๆอ่ะ
ผมไม่เห็น
ไม่เห็น
พี่เห็นคนเดียวแน่เลย
พี่เห็นเนี่ยพี่เห็นอยู่ข้างหน้าพี่เนี่ยมีวอร์ดด้วย
แสดงว่าไอ้แดงเมื่อกี้คือวอร์ด
อีผีร้าย
ไปทางอื่นกันพี่
ไปทางนี้ตามมาเร็ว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  ไอ้เหี้ยไปทางไหนก็มีวอร์ดว่ะชิบหาย
ต้องมีคนหนึ่งตายแล้วไปทำลายวอร์ด
เป็นความคิดที่ไม่ดี อีกสามเอ้ยสะพานเราเคยข้ามมา เฮ้ยเหี้ยช่วยด้วยตายเลยอีผีร้าย
โอ้โห
<laughs>
อี แม่งเอ
เบน้ เราเหลือกันสองคนแล้วว่ะ
ย เดี๋ยวพี่ปิดให้วันนึงพี่ไปทำลายวอร์ดให้ แม่ง
โหเทามากทางนี้
โคตรแย่ แตกแล้วเอานึง พวกเราทางนี้เร็ว
มองไม่เห็น เห็นแล้วเห็นพี่นัทแล้ว
พี่จะหาพี่จะช่วยหา เดี๋ยวพี่ไป
อุ้ย
เฮ้ย
โดนใครนะ
ส่องมาไว้เดี๋ยวพี่ไปทำลายวอร์ดให้มัน
ส่องอยู่
ขอบีบคอพี่มาร์คหน่อย
ส่องอยู่
ส่องไว้ส่องไว้อึดไว้ก่อน ต้องทำลายวอร์ดไม่งั้นหาเทปไม่เจอจริง
ไปแล้ว โอ้โหอยู่ใกล้วอร์ดเลยอะ
โอ้โหหัวตรงหน้า
โอเค
วอร์ด
ออกมาจากตรงนั้นออกมาจากตรงนั้น
กำลังออกไปอะ โดนอีกแล้วเหรออ๋อ
แม่งเอ้ยโดนแดกเป็นว่าเล่นเลย
ขอกดหา
อีวอร์ดนี่ก็ขึ้นไวเกิน
โอ้ ขยับไม่ได้ตอนนี้โอเค
ทางนี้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 มาทางนี้ตามพี่มาเร็ว
มันมาอีกแล้วสินะ โดนเลย
ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนเร็ว
ขอบีบคอมันนะ
เชื่อไปแล้ว
มานี่มานี่
โอ้ยแบตหมด
อีสาวน้อยมานี่ตามพี่มา
แบตไฟฉายหมด
แม่ง ตามมาไวๆตามมาไวๆ
ทำไมต้องเหลือเป็นคนสุดท้ายด้วยวะ
หายากมากๆให้มาร์ทลุ้นไง
ทำไมต้องเหลือเป็นคนสุดท้ายด้วย
เจอป่ะเนี่ยวิทยุกด R แล้วมันบอกว่าอยู่แถวเนี้ยว่ะกด R ได้ป่ะใครกดได้บ้าง
กดได้อยู่ทางเนี้ย ทางอี ป้ายตรงนี้
วอร์ดเปล่านั้นอ่ะวอร์ดเปล่า
ไม่เห็นนะพี่
นี่มาร์ท ใช่ป่ะวะ
เฮ้ย
ตะโกนทำไมอ่ะ
กดผิด
ใช่ป่ะ แถวนี้มีป่ะ
ไม่มีให้เก็บเลยพี่
เฮ้ยมันต้องมีเด้
เอาแล้วเอาแล้วเสียง
เดี๋ยว อย่าอยู่กับที่มานี่ก่อนตรงนี้มีไฟฉายมาร์ทแล้วก็พี่ว่าเทปอยู่แถวนี้เว้ย
วิ่งดิ วิ่งดิรออะไรวิ่งดิรออะไรวิ่ง
ใครมีไฟจุดให้หน่อยเร็วจุดไฟให้มาร์ทหน่อย พี่จุดให้มาร์ท โอ้ไม่ทันการ
เหนื่อยตะคิว
แม่งหายากเหอะจริงยิ่งเหลือน้อยยิ่งหายากแต่ก็ทำได้ดีนะครับ
มันมีความฟิน
เฮีย คือเราทำได้ดีนะเว้ย ดูเส้นทางการเดินครับไปเรื่อยอ่ะ อีนี้ก็เปิดวอร์ดจังเลยเนี่ย
โอ้โหกินกรอบเลย
ดูแม่งดิ
นาตอน
เออแม่งโดนแม่งวอร์ดล้อมอ่ะ หาไม่เจอเลยที่คราวนี้ แล้วเราก็วนกลับมา
ความสุขอ่ะ
ไม่ออกจากกรอบ ตายเอาละครับวันนี้พวกเราก็จบลงมาแล้วนะยังแค้นมันอยู่เหมือนกัน
ตึง แคทใครคะแคทมิวเหรอ
EP โรคจิต คราวหน้าเนี่ยเราจะให้มาร์ทกับเบนเขาจัดการบ้างนะครับก็จะรู้เลยว่าความมันคืออะไร
ตึง
<laughs> คือเป็นผีแม่งมันจริงจริงๆเอาล่ะวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตึง
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บอกฟ้าช่วยส่งใครให้มารัก ให้เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่มีให้สดใส อยากขอแค่สักคนได้ไหม ก็มันเหงาเกินไป หัวใจอยู่